โอ้ช้างอายุหกสิบ ใหญ่มากเดี๋ยว จะมาทับแล้วเนี่ย จะไปไหน โอ้โหมาใกล้มาก
ซิลูเอตเลยนะเนี่ยแต่ว่ามันมันจมเยอะ
<laughs> ตาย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 
โอ้ยมันชอบมากเลยนะลงน้ำเนี่ย
สะบัดคนเนี่ยชอบมากเลย พ่นใส่ควานเฉยเลย
พ่นใส่ตัวเอง
พ่นใส่ควานเฉยเลย
มา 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 มา